สุราษฎร์ทุกคนสวัสดีครับ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีคนหน้าตาดีอาศัยอยู่มากที่สุดในประเทศไทย ผมตะกี้ผมพยายามฝึกใต้อยู่ ตะกี้คุยกับพี่รัชมุกด้วยอยากพูดได้แต่ว่าแหล่งใต้ไม่เป็นมีคนสอนนะ ไหนใครอาสามาสอน ผมจะพูดว่าสวัสดีครับชาวสุราษฎร์ผู้น่ารัก อะไรนะ สวัสดีครับชาว สุราษฎร์ ผู้น่ารัก ฮะสุราษฎร์สุราษฎร์พี่ออกเสียงไม่ถูกสุราษฎร์สุราษฎร์ ผมก็ขอบคุณครับโอ้น่ารักมาก ผมเป็นนักร้องที่ได้รับเกียรติจากแฟนเพลงเสมอ ทุกครั้งที่ไปร้องเพลงที่ไหนคนอื่นได้ตุ๊กตาหมีคนนู้นได้ตุ๊กตานู่นนั่นนี่ไอซ์ศรัณยูตุ๊กตาควาย แล้วน่ารักบอกพี่ไอซ์พี่ไอซ์ดูสิหน้าเหมือนพี่เลย โอ้ คนอะไรน่ารักเหมือนควาย ขอบคุณมากผมร้องไปหนึ่งเพลงชื่อเพลงคนมันรักมีใครรู้จักเพลงผมบ้างไหมครับ เอาใหม่เอาใหม่ถือซะว่าตะกี้ยังไม่ได้ถามใครก็ตามที่ถามแล้วยกมือขึ้นมาขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตลอดปีตลอดไปทุกสิ่งใดสมปรารถนาเมื่อตะกี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นยังไม่เคยถามใครรู้จักเพลงคนมันรักบ้างครับโอ้ เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอบคุณก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ร้องเพลงยาวเลยวันนี้ขอบคุณมิสเตอร์เคคนโดนะครับรองประธานบริษัท